มาอีกแล้วจ้า โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมโอ้ยใสงามโคตรโคตรใสงามโคตรโคตร ท่านผู้ชมโอ้โห สวยขนาด เฮ้ย อีกอะอีกอะเฮ้ยเข้าท่า สวัสดีครับผมสวัสดีนะนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับหลังจากที่ผมป่วยเป็นโควิดนะครับได้พักอยู่สองอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เริ่มมีเรี่ยวมีแรงนะครับมาออกหมายตกปลากดหน้าฝายนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ฝายสันต้นมือนะครับอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับเสียงก็ยังบ่ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมเสียงยังแหบๆนะครับแล้วก็มีอาการเจ็บคอนิดนึงนะครับเป็นโควิดนะครับอยู่บ้านก็ กินโจ๊กนะครับก็ยังทรมานเลยนะครับผมกินโจ๊กนะครับแล้วก็กินยานะครับดบยาดบน้ำร้อนเข้าไปนะครับโอ้โหสุดยอดแห่งความทรมานนะครับเนื่องจากว่าผม เป็นแผลในลำปากนะครับ ก็ทำให้มันมีหนองนะครับหนองแล้วก็ต่อมทอนซิลมันอักเสบนะครับทำให้กินอย่างลำบากนะครับท่านผู้ชม อาการก็เริ่มดีขึ้นนะครับนอนอยู่บ้านนะครับก็ดู Facebook ดู YouTube ของน้าๆนะครับออกหมายตกปลากันก็รู้สึกว่าเสี้ยนเหลือเกินครับตอนนี้เริ่มมีเรี่ยวมีแรงมาออกหมายครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาตกปลากดหน้าฝายสันต้นมือนะครับจะได้ตัวหรือไม่นะครับก็รอติดตามกันครับผมขอบคุณนักๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมตอนนี้อ้ายโอ๋เริ่มหายดีแล้วครับผมเริ่มมีเรี่ยวมีแรงนะครับออกหมายเดี๋ยวมาดูสภาพหมายดีกว่าครับ นี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ฝายสันต้นมือนะครับลงเบ็ดไปสองคันนะครับผมอยู่สองคันนะครับเหยื่อนะครับยางใจของเหยื่อมักลุงโอนะครับหนึ่งคันนะครับแล้วก็เหยื่อม้าหมูนะครับหนึ่งคันนะครับสภาพน้ำนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าฝนตกติดต่อกันสองวันนะครับ นี่เลย ที่บริเวณหน้าฝายครับท่านผู้ชม น้ำเริ่มมานะครับน้ำกำลังมาด้วยนะครับ อ่าบอกว่าวันนี้นะครับจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ฝั่งนู้นนะครับก็มีคุณลุงอยู่หนึ่งท่านนะครับก็ยังไปเห็นลงเบ็ดนะครับน่าจะพิจารณาอยู่นะครับว่าจะลงดีบ่ลงดี ส่วนผมนะครับลงไปเรียบร้อยครับไม่รีรอช้าครับเสี่ยนเหลือเกินครับท่านผู้ชม นอนอยู่บ้านบัดได้นะครับ อ่าเป็นสิบวันนะครับ ทีแรกนะครับนึกว่าอาการจะมานักนะครับที่ไหนได้ครับโอ้โหกินอย่างแทบไม่ได้นะครับกลืนจกก็ยังแสบคอนะครับ กินน้ำอุ่นนะครับกินยานะครับโอ้โหหลายขนาดเลยครับท่านผู้ชม อ่ะตอนนี้เริ่มมีเรี่ยวมีแรงออกหมายครับ วันนี้ก็มาได้มาคนเดียวครับนี่ มากับน้องปั้นครับผมสวัสดีค่ะ <laughs> น้องปั้นก็ยังไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับติดโควิดเหมือนกันนะครับผม สองคนพ่อลูกครับวันนี้ออกหมาย เป็นกำลังใจให้ตัวนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนพ่อลูกตัวนะครับผม มาตั้งกล้องลุ้นป่ากันดีกว่าครับ จะได้ตั๋วป่าไปทำกับข้าวหรือไม่นะครับท่านผู้ชม เศษขยะเยอะครับท่านผู้ชมน้ำกำลังมา คันนี้ผมลงเป็นเหยื่อม้าหมูนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้มาแล้วครับผมมาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ มาแล้วครับมาแล้วครับผมรอดแห้วแล้วนะครับผมอ่าปลากดตัวแรกหลังจากหายป่วยโควิดครับเย้ มาละมาละ เออ โอ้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  โอ้ ไม่โดนครับท่านผู้ชม โอ้ดึงอย่างแรงบ่โดน กำลังจะใส่เหยื่อแหมคันหนึ่งครับ อยากกินอะไร <laughs> สนุกไหมคะมาตกปลา <laughs> ชอบไหม ชอบเนาะ มาอีกแล้วจ้า โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมโอ้ยใสงามโคตรโคตรใสงามโคตรโคตรโอ้ โอ้โห เฮ้ย ท่านผู้ชมโอ้โห สวยขนาด เฮ้ย อีกอะอีกอะเฮ้ยเข้าท่า ท่านผู้ชมครับตอนนี้ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วครับผมอ่าฝนลงมานะครับผมว่าป่าจะกินดีหรือเปล่านะครับสำหรับตอนฝนตกนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ป่าไปสามตัวนะครับตัวที่สามนะครับป่าทันถ่ายคือท่านผู้ชมได้รับชมนะครับพอดีแต่ที่ พักกล้องนะครับตอนฝนมันเริ่มตกนะครับก็พักกล้องแล้วก็ไปเอาล่มมาอย่างมากางนะครับป่ากินพอดีนะครับอ่าตอนนี้มีอยู่สามตัวครับท่านผู้ชมลงเบ็ดไปได้หนึ่งชั่วโมงนะครับได้ป่ามาสามตัวก็ถือว่าโอเคครับอ่า สำหรับคลิปนี้ก็รอดแห้วแล้วนะครับผมอ้าวลุยกันต่อครับ โอ้โอ้โอ้กิ่งไม้ติด กิ่งไม้มาติดเบ็ดครับท่านผู้ชม มาแล้วครับมาอีกหนึ่งตัว นี่แน่ มาอีกหนึ่งตัวครับผม มาพร้อมเชือกอะไรอย่างเนี้ย เชือกรองเท้า ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดมาแหมแล้วนะครับผม ลงเม็ดอย่างหนาเลยครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ยอมนะครับอ่ายังสู้กันอยู่ครับผมอ่า โอ้โหตอนนี้ฟ้าร้องครับท่านผู้ชม ฟ้าร้องฟ้าแลบนะครับฟ้าผ่านะครับท่านผู้ชม น่าจะบ่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวน่าจะได้เก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับมาดูผลงานตอนนี้นะครับลงเบ็ดไปได้ประมาณสองชั่วโมงครับท่านผู้ชม นี่เลย ทั้งหมดกี่ตัวทั้งหมดห้าตัวนะครับทั้งหมดห้าตัวนะครับ นี่ ได้ไซส์งามๆมาหนึ่งตัวนะครับไซส์โบโบหนึ่งตัวครับ นอกนั้นก็ไซส์บะย่อยครับน่าจะเป็นปลากดปีนี้นะครับ เนี่ยกำลังแว้นกำลังซ่า นี่ครับพอได้แกงอยู่นะครับพอได้แกงแล้วก็ได้หายเสี้ยนครับผมหลังจากนอนป่วยมาสิบวันนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันแฮมสักแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมสู้ไหมคะ <laughs> น้องปั้นบอกว่าสู้ต่อสู้ต่อ เดี๋ยวลองดูแฮมสักแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้ามาคนเดียวก็จะอยู่ถึงเย็นๆนะครับแต่ว่าตอนนี้พาน้องปั้นมาตัวนะครับก็เป็นห่วงน้องปั้นนะครับ อ่า โอเค รอดูแฮมสักแป๊บหนึ่งครับ ไหวไหม ไม่ต้องหยุดนะหมุนเลย หมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก หมุนอีกหมุนอีก หลายปีก็ ไม่ติด หมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมา ฟ้า
จบลง
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกานะครับหลังจากที่ลงเบ็ดไปได้สามชั่วโมงนะครับก็ได้ปลากดมาห้าตัวนะครับผมหลังจากที่ผมนอนป่วยติดโควิดมาสิบวันนะครับก็มาตกปลากดหน้าฝายนะครับซึ่งเป็นฝายสันต้นมือนะครับใกล้ๆบ้านครับบ่ไปไหนไกลนะครับผมอ่าได้ปลาห้าตัวก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับได้ห้าตัวมามากมาน้อยตะใดนะครับกับเวลาสั้นๆนะครับผมอะไรนะครับ
ปันกา
ฮะอ๋อ น้องปันบอกว่าวันนี้ได้ปลาปานกลางนะครับห้าตัวครับผมห้าตัวอ่าสำหรับปลาห้าตัวนี้ก็จะเอาไปทำแกงนะครับหลังจากที่กินโจ๊กมาหลายมื้อหลายคาบนะครับก็กินอาหารจืดๆจางๆมานะครับวันนี้ขอจัดแบบแซ่บๆนะครับเอาไปแกงเอาไปต้มยำแบบแซ่บๆแล้วกันนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับไอโอก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของไอโอนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ล่ำลากันที่ฝายสันต้นมือครับ อ่าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับจะไปตกปลาที่ไหนก็รอติดตามครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยค่ะ เย้ เย้ หายป่วยแล้วหายป่วยแล้วโอ้มีขยะลอยมาเพียบ โอ้โหท่านผู้ชม ดู น้ำกำลังมาเพิ่มครับขยะก็ลอยมาเพียบเลยครับผม บอกว่าจะเป็นเศษหญ้านะครับเศษ ขยะนะครับก็ลอยมาเต็มครับนี่สภาพฝายสันต้นมือตอน สิบหกนาฬิกานะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับจะมาจัดเต็มแฮมสักคลิปหนึ่งนะครับผม สภาพหมายสวยเลยครับท่านผู้ชม ไปแล้วนะครับเอาป่าไปทำกับข้าวดีกว่าครับผม จัดแซ่บๆมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับแกงปลากดแบบเมืองเหนือนะครับวันนี้แกงส้มแบบเมืองเมืองนะครับตำพริกนะครับขมิ้นตะไคร้นะครับแล้วก็ใส่หอมแดง แล้วก็มีกระเทียมเอามาตำรวมกันเสร็จปุ๊บก็ ทำป่านะครับเอามาแกงใส่ มี มะเขือเทศนะครับวันนี้ใช้มะเขือเทศลูกเล็กนะครับ นี่เลยบีบน้ำบะขูดใส่นะครับหอมหอมครับท่านผู้ชมมันหอมน้ำบะกูดนะครับสูตรนี้นะครับนี่เลยมาสดน้ำฮ้อนๆ อืม เหมาะขนาดครับท่านผู้ชม แสบแสบ อืมลื่นคอ หลังจากที่กินโจ๊กมาหลายวันนะครับมาเจอเมนูแซ่บๆแบบนี้โอ้โหเข้าทางเลยครับผมท่านผู้ชม อืมโชคดีวันนี้เจอไซส์ใหญ่หนึ่งตัวนะครับก็พอได้มาแกงนะครับ เหมาะขนาด อืม นี่เลยเนื้อปลากด นะ นอนสมอยู่สิบวันครับท่านผู้ชม โอ้โห โควิดเล่นงานอย่างหนัก อืม ฮ่าเจอเมนูแซ่บๆอืมอืม อืมกล้างมัน โอ้โหน้ำมันร้ายครับน้ำมันร้าย มันหอมน้ำมะกรูด อันนี้เป็น จิ้นส้มหน่อไม้ครับอันนี้เป็นจิ้นส้มหน่อไม้อืม อืม ต้องกินกับพริกทอด อืมอีกอะเหมาะขนาดนี่ อ่ากินข้าวครับกินข้าว อืม สุดยอด ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอนั่งกินข้าวยาวๆ อืม หายแล้วครับ เป็นโควิดหายแล้วครับ อืม